สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่เพชรยนต์นะคะ วันนี้มาพบกับใหม่ในช่องน้องใหม่เก่งคัดเกรดกันเลย สวยๆแบบนี้นะคะ มีมาให้พี่พี่ๆดูกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ Toyota Corolla Altis ตัวนี้นะคะ หนึ่งจุด หก จี เลย ตัวนี้ได้ปีท็อปเลยค่ะพี่ๆ ปีท็อปเป็นโฉม minor change เลยนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด สวยๆแบบนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะคะที่สำคัญนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ ตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ที่สำคัญได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคันนี้ ดอกเบี้ยพิเศษที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีที่นี่ที่เดียว ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ๆ เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่น นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวใหม่ พาไปดูรายละเอียดตัวรถนะคะ แต่ก่อนไปดูไปชมใหม่ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ใหม่ด้วยนะคะ เพื่อที่รถเข้าใหม่มาใหม่จะได้ไม่ต้อง พี่ๆจะได้ไม่ต้องพลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวใหม่พามาดูรายละเอียดของตัวรถกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Toyota Corolla Altis ตัวนี้ หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่น ค่ะ ตัวนี้โฉม minor change แล้วเรียบร้อยสวยๆแบบนี้ โคมไฟสวยๆแบบนี้ขอบตัดเป็นโครเมียมสวยๆนะคะ ไฟเป็นไฟ multi-reflector นะคะ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้มีไฟ daylight อยู่ด้านล่างให้พี่ๆด้วยนะ สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้กระจังหน้าเป็นโครเมียมใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลย สัญลักษณ์โตโยต้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้ พี่ๆสนใจรีบเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ Toyota Altis นี่ขายดีที่สุดในบริษัทเลยนะคะ พี่ๆ มาเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่แม็กนะ แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กสิบหกนะคะ พี่ๆ สวยๆแบบนี้ยางได้เป็นปี ยี่สิบสอง กันไปเลย สวยๆแบบนี้ ดูขอบนะคะ ขอบ ชิดแนบสนิทนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เรารับประกันโครงสร้างกันเลยนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวเราให้ดูทางซุ้มล้อ น็อตยังอยู่ครบนะคะ ไม่ผ่านการเปลี่ยนไม่หลุดเลย อันนี้อาจจะเปื้อน ฝุ่นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลย เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ ใหม่เอามาให้พี่ๆได้ดูกันก่อนนะคะ ซุ้มล้อโช้คเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ กระจก มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างให้แล้ว สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ด้ามจับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานเลย เป็นกระจก โตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ เรามี สัญลักษณ์ไว้ให้ดูให้เห็นกันแบบนี้เลยดูภายในห้องผู้โดยสารนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆแบบนี้เลย ดูเรียบหรู ดูสะอาดตามากเลยค่ะพี่ๆเดี๋ยวใหม่ให้ดูเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คตามรูประตูนะคะ ตามประตู การันตีได้ว่ารถเราไม่มีชนหนักชนข้างมาอย่างแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คเดิมครบทุกจุดเลยค่ะพี่ๆน็อตไม่มีผ่านการไขมาเลยนะ ใหม่ให้ดู แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีลำโพงเพิ่มมาให้ตรงนี้นะคะ สวยๆแบบนี้โครงสร้างประตูเราไม่มีเปลี่ยนประตูแน่นอนน็อตเดิมแท้เลยนะคะ ตัวนี้แอร์เป็นแบบ วงกลมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คอนโซลสีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆแบบนี้ เบาะสีเบจขาวสะอาดตาทำความสะอาดง่ายนะคะ ข้อดีของเบาะหนังคือทำความสะอาดง่ายค่ะพี่ๆเดี๋ยวเราสปาให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ตัวนี้ ดูโครงสร้างของประตูนะคะ ตัวล็อกเดิมนะคะ ไม่มีการไขเปลี่ยนอย่างแน่นอนค่ะ สวยๆเดิมแท้โรงงานแบบนี้ทุกจุดนะคะ พี่ๆรถเรา ส่วนมากนะคะจะเป็นรถปลดระวาง รถประมูลมาค่ะ พี่ๆไม่มี รถผีรถเก๊รถผ่าอย่างแน่นอนนะคะของเรานะคะ เดี๋ยวมามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆครอบครัวก็ไปกันได้นะคะ ตัวนี้ พามาดู พามาดูด้านหลังไฟ ตัวนี้ใหม่เปิดข้างหลังไว้รอละไฟตัวนี้จะเป็นไฟหลอดไส้นะคะ ด้านไฟเบรกจะเป็น แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ด้านหลัง สวยๆแบบนี้เลยอาจจะย้อนแสงไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวใหม่ให้ดู ข้างบนน็อตเดิมเลยนะคะ ตัวฝากระโปรงน็อตเดิม ไม่มีรอยไขเลยดูนะคะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนเลย ไม่มีรอยไขเลยสักนิดนะคะ ดูอยู่คงสภาพเดิมเลยนะคะ ทุกจุดนะ พี่รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาน้อยมากจริงๆค่ะ สภาพคือใหม่เอี่ยมมากเลย สวยๆแบบนี้เม็ดอาร์คสวยๆคมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีทำสีกบ กบทับมาอย่างแน่นอนนะคะ ห้องเก็บของคือกว้างมากเลยนะคะ พี่ๆได้ดู ดูกันเลยคือมันกว้างมากจริงๆ คือแบบ ดูนะคะ ดูซีลทางมะพร้าว สีไข่สวยๆแบบนี้เลย ยางอะไหล่เราก็มีให้นะคะ แม่ชุดแม่แรงการเปลี่ยนนะคะ ซีลทางมะพร้าวนะคะ ทำให้เราการันตีได้ว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน เป็นรถเดิมแท้โรงงานไม่มีทำสีมานะคะ ถ้ารถทำสีมามันจะไม่เห็นซีลทางมะพร้าวนะ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดเลยค่ะพี่ๆ เราเห็นทุกจุดของเม็ดอาร์คเลย เพราะมันไม่มีทำสีกบทับมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วใหม่พาไปดูด้านในกัน ดูนะคะ สวยๆแบบนี้หากพี่ๆสนใจติดต่อใหม่มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เลยนะคะ พี่ๆ อันนี้ ข้างในสวยมากๆ เดี๋ยวใหม่ให้ดูกันอีกรอบนึง ข้างในเบาะเป็นสีเบจตัดด้วยสีดำสวยๆแบบนี้เลย ออกแบบมาสวยหรูหรามากเลยนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวอันนี้ใหม่ทำความสะอาดให้เอี่ยมอ่องเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นปรับกระจก ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นที่ล็อกกระจกนะ ล็อกประตูแอร์เป็นแบบกลมๆแบบนี้ อันนี้มีลำโพงเสริมเสียงมาให้อีกนะคะ ตัวนี้นะ มาค่ะ พวงมาลัย สวยๆแบบนี้เลขไมล์แท้เดิมนะคะ ตัวนี้เราไม่มีกลับกอไมล์อย่างใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวนะคะ ใหม่ให้ดูตัวนี้ ตัวนี้จะเชื่อม ยู เอส บี ได้นะคะบลูทูธได้หมดเลยนะ ตรงนี้นะคะ เราให้ดู แอร์ระบบแอร์เป็นแบบหมุนแบบนี้สวยๆเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed กันเลยนะคะ ตัวนี้มีที่วางแก้วให้เรียบร้อย ด้านในค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะคะ ด้านบนไม่มีการเจิมเลย สวยๆแบบนี้ภายในค่อนข้างดูสะอาดตาเลยค่ะพี่ๆค่ะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ สวยๆแบบนี้ราคาแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะพี่ๆ ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วย โอ้โห ไม่มีไม่ได้แล้วนะ พี่ๆ ดูโครงสร้างประตูเลยรถเรารับประกันโครงสร้างชัวร์แท้แน่นอนนะคะ อันนี้ ตัวมาร์กเดิมโรงงานยังอยู่เลยค่ะพี่ๆค่ะ วาง ขวดน้ำแก้วน้ำได้หมดเลย เดี๋ยวใหม่พาไปดูหน้าห้องเครื่องกันเลยนะคะ พี่ๆ วันนี้ใหม่มีโปรโมชั่นสำหรับคลิปนี้ก็เลยหากพี่ๆคนไหนติดต่อมาจากคลิปนี้นะคะ ใหม่เติมน้ำมันให้เต็มถังกันไปเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวใหม่เปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูนะคะ มาค่ะ ขออนุญาตตัดภาพมาที่หน้าห้องเครื่องกันเลยนะคะ พี่ๆ เครื่องเป็น วี วี ที ไอ แบบนี้เลยเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะ ตัวนี้ของเรามีฝาครอบเครื่องให้สวยๆงามๆแบบนี้เลยดูปลอดภัยดีนะคะ ตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่ก็ยังใหม่อยู่เลยดูนะคะ แบตเตอรี่คราบน้ำมันเครื่องไม่มีซึมไม่มีรั่วไหลเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ไม่มีชำรุดแน่นอนนะคะ แล้วรถเรา รับประกันนะคะว่าไม่มีแต่งเครื่อง ปลอมเครื่องหรือว่าทำอะไรมาอย่างแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวใหม่ให้ดูโครงสร้างฝากระโปรงน็อตเดิม ไม่มีรอยไขรอยขันรอยเปลี่ยนเลยนะคะ ตัวนี้ อาร์ค คมชัดทุกจุดนะคะ รูเดิมเลยนะ อันนี้อาจจะ ไม่ค่อยสะอาดตานิดหน่อยแต่เดี๋ยวปรับสภาพให้ใหม่หมดเลย แต่การันตีว่าเดิมแท้งานแน่นอนสัญลักษณ์มอกยังอยู่เลยนะคะ พี่ๆอันนี้พี่ๆไม่ต้องกลัวนะ รับรถไปได้สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ น็อตเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้ใหม่เอารถคันนี้มาพี่ได้กัน โตโยต้าโคโรล่าอัลติสตัวนี้หนึ่งจุดนะคะ ตัวนี้ สองพันสิบแปด สมโฉม minor change เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์หากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อใหม่มาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใหม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ